สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่โรงคั่วกาแฟ อคาบานะครับก็อยู่ทางขึ้น บ้านแม่กำปองเนาะ ก็จะมาปั่นจักรยานเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเขามีอะไรนะครับ ที่นี่นะครับก็ มีโรงคั่วกาแฟนะครับมีร้านกาแฟในสวนนะครับมีศูนย์เรียนรู้สวนผลไม้ต่างๆนะครับ และที่สำคัญครับ ทางพี่เจ้าของเขาอนุญาตให้ปั่นจักรยานเล่นได้ด้วยโอ้โหจ๋ามากครับ ชอบจริงครับ เราไปดูนะครับมีอะไรบ้าง ด้านนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราปั่นจักรยานเล่นก่อน ด้านนี้ก็เป็นสวน เป็นต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อน ด้านนี้ก็รู้สึกเป็นสวนกาแฟหรือเปล่าใช่ไหมใช่ต้นกาแฟไหม ไม่น่าจะใช่นะนี่ต้นกาแฟครับ ต้นกาแฟที่เขาปลูกกันเองเนาะ ที่ทางสวนเขาปลูกเองนะครับ กล่องนี้อะไรเอ่ยกล่องนี้น่าจะเลี้ยงผึ้งนะ เป็นกล่องเลี้ยงผึ้ง มีทางวน รอบ โรงงานโรงคั่วกาแฟเลยนะครับ อันนี้เป็นเม็ดกาแฟครับเม็ดกาแฟที่เอามาตากนะครับ ก่อนที่จะเอาไปสีเนาะ เนี่ยผมสังเกตเขาห้อยอยู่ตลอดเลยนี่คืออะไร น่าจะ กับดักนะครับดักแมลงวันทองแน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหม นี่ครับต้นกาแฟ โอ้ต้นกาแฟครับ แจ๋วล่ะ ดีมากเลย โอ้โหต้นกาแฟ เต็มเลยอ่ะ เอาไปดูทางนู้นว่า มีอะไรอีกนะครับ ก็มาอยู่ในร้านกาแฟแล้วนะครับ บรรยากาศน่านั่งนะครับผม นี่ผมแนะนำเลยครับน้ำมัลเบอรี่โอ้อร่อยมากครับ แล้วก็เป็นมัลเบอรี่ที่ทางร้านเขาปลูกเองนะ ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาร้านกาแฟ อคาบานะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ